หมอรู้นะว่าหมอมาพูดตอนนี้มันคงดูไม่ดี แต่ว่า หมอไม่อยากให้คนไข้หายไปอ่ะ คุณหมอคะ ที่หนูมารักษากับคุณหมอก็เพราะว่าหนูไม่สบาย แล้วหนูอยากหายนะคะ คุณหมอก็ต้องดีใจสิคะ ที่หนู กำลังจะหาย
심장이 멈출 듯 다가와 버렸죠. You are my everything. 별처럼 쏟아지는 운명에 그대라는 사람을 만나고 멈춰버린 내 가슴 속에 단 하나의 사랑.